ເອົ້າ ເວົ້າບໍ່ເປັນເນາະ.
ສະບາຍດີ เด้อสบายดีเด้อน้องละ
ນ້ອງແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ หล่ะ
โอ้
แม่กับน้อง
ตู้ก็นั่งพี่ก็ได้ตู้เจ้าก็
อ้าย
ใช่ผู้ใดเป็นแม่
โดยสบายดีเนาะ
อันนี้มี
เดี๋ยวนั่งนั่งนั่ง
แม่ใหญ่บ่นี่เออ
เออนี่แหละเลี้ยงตั้งแต่
โอ
อ
3 เดือนตั้ง้แต่
แม่ใหญ่เป็น
ืม
2
คนเลี้ยง
แม่น
เลี้ยงแล้วแม่ไปเอาผัวใหม่
อื
เมื่อหนองบัว
ม
อืมฮะ อยากได้นี่อยากได้นี่มัมๆๆนี่
ลูกชายบ่นี่
ใช่
แม่น
บ่สบายื
อ ม
ไข้ ทั้งไอเพราะ
อืม
ไปหลินน้ำมูนั่นแล่นหลินน้ำเขา
ป้า เนาะลูกชาย
อีหลุยอยู่
ใหญ่กว่าแม่อีก
เออบ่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 
ลิ้นลิ้นเอามานี่
อ่ะ
มัมๆๆๆๆว่ะ
แม่นแม่นมาแล้วแม่นแม่นมาแล้วสัญญาณน้ำแม่นแม่น
ยับเข้าหากันอีกตู้
อยาก
อืม
บายบายนี่ลูกนี่ลูก
อยากยังกินบ่ขนมกินได้หรือบ่ขนมนี่
พี่มาลิ้นเถอะ
ของซาละน้อยเป็นวุ้น
มาลูกหลานมา
เออเป็นปีโป้เนาะซาละน้อยข่อยขนม
โอ้
อืม
เออนี่เพิ่นอยากได้ตัวนี้เฮ้
เอาไปให้นี่ นี่ลูกนี่นี่นี่ขนมนี่
ไปลูกไป
อืม <laughs> อ้าวอ้าวนี่
จ้าแม่ลูก
ถูกยาดูถูกยาดู
บีโบ้นี่
ถูยาลูกถูยา
โอ
เออ
้ เป็นผู้ใหญ่เฮ้ย
<laughs> จ้า
มีขนมมาตอนอีก
เนาะ
อ่ะเอาเสีย
อืม
แต่ก็ได้ท้องตั้งแต่น้อยเลี้ยงแม่ก็แต่2 ปี 3 ปีเลี้ยงอีก
โอ้เราดีใจเราได้ข้าวได้นี่เนาะ
โอ
อื้ม
เราได้ข้าวสารสองสอบเราดีใจเด้อ
ได้ไปหาหน่อไม้บ่น้องมื้อนี้
บ่บ่ได้ไป
บ่ได้ไปหรอกมันบ่สบาย
เออลูกบ่สบายบ่ได้ไปหาหน่อไม้
สบาย
อืม
ถูจ้าแล้วแม่ลูกถูจ้า
โดย
กินข้าวเช้ากับหยังซั่นมื้อนี้
โอ้ยเนาะ
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินข้าวเช้า
แม่น
บ่มีแนวกิน
บ่มีแนวกิน
ที่สิกินก็เป็นอย่างบ่จักความไปหา
อืม
อยู่สองคนนี่บ่
อยู่เท่านี้แหละ
แม่นอยู่สองคน
เออ แล้วก็ผู้สามผู้น้อยนี่เนาะ
อืม
อืม
ก็คือว่าแหล้วเนาะ
สามคนได้เขาเอิ้น
แม่นอยู่ก็เพราะว่าเพิ่นผู้ใหญ่หั้นนะข้อยเว้านะ
สาม
อ๋อเออ
ข้อยก็เว้าสามผู้น้อยหั้นเด้ ว่าเพิ่นกันไปหาอยู่หากินหั้นนะ
แต่แม่นี่แหละหา มันบักอันนี้บ่สบายเรามันไปกินรอหาหน่อไม้
อืม
โดย
อืม
ใช่แล้ว ถูจ้ามันไหมลูกถูจ้ะ บ่สบายคันบ่สบายนี่โอ้ยคันบ่นั่นดื้อคือจัง
อืม
แล่นดินน้ำหมู่
คิดว่าย้านบ่พบ
เป็นจั่งใด
กับปานนั้นเพราะว่าจังนัดผัดน้องบ่มีโทรศัพท์อะนะ
เราใช้อยู่เพื่อนเถอะ
อื
ยัง
<laughs>
ม
บ่มีบ่
น้องมีนาไปหา
บ่มีโทรศัพท์
หน่อไม้บ่จักว่า
มีโทรศัพท์โทรศัพท์ตายเลย
มีโทรศัพท์ใช้แบบ
บ่
คือว่าเปิดใจก็บ่มีผู้บ่าวลมแล้วซั้นเนาะ
บ่มีดอก
เป็น
อยากถามซี้นะการเปิดใจนี่คืออยากได้แบบสามีอีหลีบ่ หรือว่าแนวใด
ได้
อยากได้อีหลีแม่นบ่
ได้ผู้เลี้ยงผู้เบื่อแล้วเนาะมีผู้เบิ่ง
เออคือ
ไปสิเบิ่งยายก็จักหน่อยก็ยายก็ไป
ถ้า
เมื่อให้เมื่อหน้าแล้วก็แล้วแหละ
อืม แบบว่าถ้ามีผู้สิเอาพร้อมสิดูแลนี่คือเอาเนาะ
ตาก็บ่เห็นหุ่ง
เอ
เอา
อื
อโดย
ม
พอได้เลี้ยงลูกมันก็ยาก
แบบว่าถ้าเพิ่นเห็นแบบนี้เนาะแบบรับตัวเจะได้เนาะ
โดย
พร้อมที่จะดูแลเจ้าคือเจ้านี่ก็โอเคนำเนาะ
อืม
บ่ได้ติแล้วว่าสิอายุหลายอายุน้อย
บ่
ขี้ร้ายหรือหล่อก็ได้อยู่แล้วว่าเนาะ
ได้เบิด
ได้หมดเนาะ
อื
พอแต่ว่า
ใคร
ม
ฮักแพง
กินทุกใครกินเนี่ยนะใครขนมเนี่ยนะขนมเต็มหวานดอกขนมเนี่ยนะนี่หน่อยกินได้
อืม
คือยายนี่เถอะยาย คือน้องมีนาว่า
ยาย
คนมีอายุสูงก็ล่มกันเพิ่นฮักเพิ่นมักก็เอาได้บ่ได้ห้ามบ่เถอะยาย
สุดแล้วแต่ใจเนาะใจไผใจมันน่ะบ่ติลูกที่เต้าเลย
โอ
ใครให้
้
ง่ายก็บ่ติไผนะคะแนนมีผู้เบิ่งผู้แยง
ใครให้
โดย
น่ะกุ้มกลางฮักแพงกันเลยพอ้
โอ
โอ
มันก็สิ้หาเวียกนั่นวันสะดอกวันนั่น
อืม
ถ้าสมมุติมีคนไกลอยากได้เฮ็ดให้ยายให้เอาบ่
แล้วก็ยา เอาอยากได้ก็เอา
ถ้าเป็นคนไทยสั่งแบบซี้นั่นยายก็สิให้เอาอยู่บ่นี่
ให้เอาแล้วนะคนไทยก็ให้เอา คะแนนว่าเบิ่งก่อนผมเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเบิ่งยายเบิ่งลูกเบิ่งเมีย
โอ
เบิ่งลูกเบิ่ง้เต้า
กุมลูกกุมเต้าเนาะง่ายกันเนาะ
กลุ่มเลยพ่อกลุ่มลูกกลุ่มเต้าบ่ให้บ่เครียดนะ
กุมเฮือนกุมซานนั่นแหละว่าง่ายก็
แบบว่า บ่ให้บ่เครียดกันบ่ปะบ่ทิ้มกันให้เอา
อื
บ่ได้
โดย
ม
ยากได้ยายน่ะยายก็สิมีไผผัวก็บ่มีเนาะ
อืม
อาศัยหลานนี่
โดย อ
โดยแม่นื
มอือ
คันหลานบ่เห็นหลานก็ไผสิอาศัยไผเบิ่นให้ก็ไปเมื่อนาว่าเท่านั้นแหละ
โดย
ไปให้ไปนาแล้วก็แล้วแหละ
<laughs>
ไผสิอยู่นำหลานบัด
โอ้ยยายก็ยังดนอยู่ดอกยามสิไปปะลูกปะหลานโอ้ย
เนาะแข็งแรงเลย
ไปไสไปนาบ่
แหม
อืม
ไปเมื่อนาแล้วอ่ะไปเสียเนาะ
<laughs> เออไปมื้อนาแล้วบัดนี้
ว่าบ่ได้แล้วส่องบ่เห็นแล้ว
อยู่นี่แหละเป็นห่มโพมใส่ให้ลูกให้หลานก็
จังว่านี่แหละ
อุ้มหลานแล้วก็อุ้มเหลนแล้วบัดนี้
แต่ตาก็ยังบ่เห็นหุ่งเลียวไปซิยังบ่จื้อคนมัวบ่แหละ
เออ
อ
เออ
ไปได้ 5 6 70แหละบ่เอ้ย
ืม
70แล้วบ่ยาย
ยงที่ฮอดพุ่นแล้ววะ
เออ
มันจังมัวตานี่คือน้ำหมอกคือควันไฟนี่ไปนั่งอยู่เฮืองเมื่อยเลย
อื มอือ
เกือบนี่
เป็นไข้3มื้อ4มื้อเลยไข้
โอ
ยังบ่ได้เซาหากันไข้แน่แล่นไป
้
ๆโดย
ตึกป่าไปเบิ่งกันเด้อยันน้ำเมาไปเพิ่นได้ปลาขาวน้อย 2โตมาเมื่อยแฮง
อาเพิ่นดูดจอดๆอยู่
อืม
อืม
<chuckles>
สำบาย
ไปตึกปลานี่ไปเรื่อยอยู่บ่ยาย
ไปอยู่คันมีหมู่ บ่มีหมู่ก็บ่ได้ไป
อืม แม่นแม่น ถ้าบ่มีหมู่ก็บ่อยากเป็นตาไปปานใดแหล้วเนาะ
บ่แล้วย้านผู้เดียวเด้
แม่นแม่น
คนเดียวติ
ย้านหยังย้านบัดมันเมื่อยมาแฮงอะมันล้มลงก็ไผสิเห็น
แม่นแหละแม่น
บ่คนบ่ปีบ่มีคนเนาะ
ไป
แม่นอยู่นิดหน่อยก็
นี่ก็เมื่อยแฮงแล้วจังมาไปฮอดนี่ไปฮอดแล้วก็มาได้กับปูตัวเดียวก็มาเมื่อย
บ่เสิร์ช
อืม
อยากสิถามเจ้าก่อน
โดย
ผู้บ่าวหนุ่มทางใดอันชื่อข้าวให้นี่เนาะสามีนานี่เนาะ
โอ้
บอกได้บ่เลย
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้นี่ผู้ซื้อข้าวให้นี่แม่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพู้นแหละน้องเนาะ
โอ้โดยโดย
เพิ่นนี่บ่แม่นใจประสงค์ว่าฮักมักดอกเนาะเพิ่นบ่ได้ว่าว่าซั่นว่า
โดย
เห็นคลิปน้องมีนาในคลิปก่อนของบ่เสิร์ชนั่นล่ะเพิ่นมีความสงสารน้อง
แล้วเพิ่นเบิ่ง
คือน้องว่าบ่มีข้าวกินหลักๆเนาะเพิ่นก็เลยสงสารแล้วก็เลย ให้บ่เสิร์ชนี่เป็นสะพานบุญให้ซื้อข้าว
มีไผมีนาเนาะ
โดย
สารสองกระสอบสอบละ 50โลพี่น้องเอ้ยเนาะก็สองกระสอบนี่
<chuckles>
แนวไร่นาบ่มีเนาะบ่มีนาก็บ่มีไร่มีนา
ก็ตกอยู่ 100 กิโลพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยแบ่งกันถือกับบ่าวศิลัดมื้อนี้ก็ได้
ดูทาง
ถือคนละกระสอบแม่นแหละ
มาพื้นทางกันจังได
โดย
มันบ่
เนาะ
แม่นทางก็
หวานได้ตรงนั้น
ยากพอสมควรพี่น้องเอ้ย
อืม เออเป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
แม่นเป็นผู้ใหญ่
อืม
โอ
ใจดี้
ให้แบบความดูสงสารเนาะ
บ่แม่นว่า คนฮักเนาะพี่น้องเนาะ
อืมอื้อแล้ววะ
โดย
ความเอ็นดูสงสาร
<laughs> เออแล้ววะ
เสร็จก็เลยเป็นสะพานบุญให้
อืม
โอ้ยจักเบิด
พี่น้องเนาะ
โดยแม่น
จักเบิดแท้ๆนั่นเนาะ
แล้วก็มีเงินแด่จำนวนหนึ่ง
อืม
อืม
1,000 บาทเพิ่นว่าให้น้องเพิ่นได้
โอ้
ซื้ออยากหยังก็ซื้อกินเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ท่านก็บ่เสิร์ชก็สิได้ขออนุญาตมอบพี่น้องเนาะ
โดย
เลย ไปทางโค้งครับ
โค้งไกลเนาะ
เอาเชิดเออไกลเติบเนาะเผื่อหาไอ้เสือเห็น เผื่อเขาเหมาะเพิ่งเติบไกลเติบ
เอานี่นาง เอาหำน้อยนี่
โดยขอบคุณหลายๆ
นี่ให้น้องอยากหยังก็ซื้อแล้วแต่เนาะตู้เนาะ
อืม
ถูยาลูกถูยา
โดย
เลย
ถูยาขอบคุณเด้อ
อื ม <chuckles>
เพราะว่า
ก็
ผู้อยู่เรือนเพิ่นสิรู้ดอกแนวใดจำเป็นบ่จำเป็นเนาะในการใช้
แม่น
แม่น
เครื่องเนาะ
นั่น
หลักๆ
ฝาก
<coughs>
อันน่ะขอบใจเพิ่นได้ตุกับน้องมีนาแหละ
ขอบมกขอบใจเด้อขอบมกขอบใจขอบคุณหลายๆให้มั่นให้ยืนอยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยให้อายุมั่นขวัญยืน101 พันวาสาบ่ให้เศร้าให้เดืองสาธุ
ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น
ซอยชูก็ได้
เด้อ
ให้ลูกละถูกไหมลูก
เซ
เนาะ
ละถูกไหม
ก็ขอขอบอกขอบใจมายัง FC หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเพิ่นไว้ใจและก็เชื่อมั่นบ่เสือที่ให้เป็น
ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆ เพิ่นดูกูนากะ
สะพานบุญในครั้งนี้เนาะ
ยากะยายกะบ่มีให้มีนาทุกข์ยากเลี้ยงหลานที่ใด
โดย อยากสิถามว่าถามมันจำนวนสองกระสอบนี่ ได้จักเดือนก็แม่
มันก็เดือนปลายพุ่นแหละสอบหนึ่ง
โอ
สอบหนึ่ง้เนาะเดือนปลาย
เดือนปลายอันนี้ก็ตกอยู่2 เดือนพุ่นเลยเนาะ2 เดือนเข้า3 เดือนพุ่นเลยเนาะ
คือแบบว่าข้าวมันเป็นงานหนักเนาะ
อืม
แบบอยู่เรือนนี่ก็บ่มีผู้ชายหั้นนะก็เลยต้องให้
เดือนปลาย
โดย
ทีมงานเรานี่เป็นสะพานให้เพิ่นเลยตัวนี้นะ
อืมแม่นๆ อืม
ตกอยู่เดือนปลายกระสอบหนึ่งเนาะตู้เนาะ เพิ่นส่งไอ้หลาน
เดือนปลายสองคนกับหลานเลยสามคนน้อย
แม่นสองกับสองคนกับหลาน
พอแล้วลูกพอแล้ว
ผู้น้อยนี่ยังกินนมแม่อยู่บ่ผู้น้อยนะ
แม่นกิน
กิน นม
เออบ่ได้กินนมกล่องนมหยังแล้วบ่
เวลาไปหันไปนี่ก็ซื้อนมให้มันกิน
นมเสริมบ่
ถ้ามื้อใดนมบ่พอก็ได้กินนมกล่องแหน่
บ่กินน้ำผุนน่ะบ่กินละ
โอ้นมบ่พอ
กอง
ขนาดกินนมแม่นี่จะม่ำชานะ
บัดเวลาแม่ไปหากินนะกินนมนั่นแหละซื้อให้กิน
อื
เอ้า
มเนาะ
ถูก
บ่แล้วลูก
อยู่กันสองไอ้หลานปัจจุบันเนาะตู้เนาะ
จ้ำม่ำจ้ำมิ่มอยู่
อยู่เท่านี้แหละอยู่เท่าอันตองกับหลานในสามทางคนน้อยๆเลย
จักปีแล้วสามีนานี่
20
20 ปีแม่นบ่
แม่น
เออ คือเป็นโสดมาโดนแล้วแม่นบ่เนี่ย
โดย
20 ปีค่าเดี๋ยวนี้
อืม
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 ตอนนี้คือถ้าเป็นไปได้ก็อยาก
เอาลูกตั้งแต่ 19 18 19เนาะ
มีครอบครัวอีกเทื่อหนึ่งเนาะอยากได้ผู้มาสร้างมาสานำเนาะ
แม่น โดย
เออฮะทุกคนเนาะเพื่อ เอาง่ายๆคือทาง
พอได้ผู้เลี้ยงลูกเนาะ
น้องมีนาเพิ่นนี่เพิ่นก็ ຢາກມີເສົາຫຼັກຄອບຄົວເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າປັດຈຸບັນນີ້ເພິ່ນກໍຢູ່ກັນສາມຕາ ສາມຕາຍາຍເພິ່ນທຸກຄົນເນາະ.
อืม
ຊິໄປທາງໃດກໍ
ໄປໃສ ກໍຍາກ
ຍາກ ລຳບາກເນາະຊ່ວງນີ້ເນາະ.
ລຳບາກລຳຫຼານນີ້ ຊິໄປໃສກໍໄດ້
ຫຼານເພິ່ນຍັງນ້ອຍຢູ່.
ມັນສ່ອງບໍ່ເຫັນອະນາຄົດ ລາງເທື່ອໄປເມືອໄຮ່ເມືອນາ ປະລູກປະຫຼານ ຈັກໃຜຊິຢູ່ນຳ.
ແມ່ນ
ມີຜູ້ອັນນັ້ນຕັ້ງຫຼັກຕັ້ງແຫຼ່ງຍັງໄຄແນ່
อืม
ລູກນຳຫຼານ ນີ້ຊະ ຕົວຜູ້ດຽວນະ ໃຫ້ສັ່ງກັບຜູ້ດຽວ ສັ່ງກັບຜູ້ດຽວ ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ
ເບິ່ງຊ່ວງນີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດແລ້ວເນາະ.
ບໍ່
ຢູ່ນຳເຮືອນເນາະ ຢູ່ເຮືອນກໍໄປຫາກິນແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ.
ອືມ
ກໍຖິ້ມບໍ່ໄດ້ຫາມາເອີຍ.
<laughs> ລູກເພິ່ນເນາະ ໂຕລູກເພິ່ນນະ.
ກິນນົມຄືຊິເກັ່ງເນາະ.
ຈະໝ່ຳ ຢູ່ເນາະ.
อืม
ບໍ່ ບໍ່ກິນປານໃດນົມ
ເປັນ ໄຂ້
ຄັນ ຢູ່ດີນີ້
ຫຼາຍມື້ແລ້ວ.
ຜູ້ນ້ອຍບໍ່ເປັນນີ້?
ແມ່ນ.
ຕົວນີ້ແຫຼະໄຂ້
ຍາມ ຄືນມາ
ຊັ້ນ ມັນໂອ້
ອືມ
ກໍບໍ່ໄດ້ ນອນ.
ຍບໍ່ຢູ່ ແບບນີ້ນະ
ບໍ່ໄດ້ພາໄປຫາໝໍບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີລົດ ໄປ ບໍ່ ມີເງິນໄປ ພຸ້ນ.
ຢາກ ແລ່ນ ແລ່ນ ຫັ້ນແລ່ນນີ້
ມີຢາໃຫ້ກິນຢູ່ບໍ່ຊັ້ນ?
ໄປເຊັນຢາເຂົາແຫຼະ.
ໄປເຊັນ ອໍ
ເອົ້າ ດື້
ໂອ້ ຄືເປັນ ໄຂ້ນີ້ ຢາ ໄປເຊັນ ເອົາ
ใครให้กินแล้วล่ะใครกินแล้ว
ໄປ ເຊັນເອົາ ຢາ
ກິນ ໄດ້ບໍ່?
ใครกินแล้วได้มันเป็นคนอ่อน
ໂອ້ ຍ ຢາກກິນອີກແລ້ວ ຢາກກິນ ຢາກຫຼິ້ນ ເນາະ.
ແຈະ ແຈະແຈະ ວ່າຊີ້ มัมมัมมัม
ນັ້ນນັ້ນ
<laughs>
<laughs>
ເອີ
ນັ້ນນັ້ນ ນັ້ນ
ນັ້ນແຫຼະ มัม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  ວ່າຊີ້
ເອົາ ອະ
ຕັ້ງແຕ່ເປີດໃຈມານີ້ບໍ່ມີຄົນທັກຄຸນຄຸຍ ຄືວ່າມີໂທລະສັບເນາະນ້ອງເນາະ.
ຈັກຊິວ່າແນວໃດແມ່ນບໍ່?
ຈັກ ຊິວ່າ ແນວໃດ
ມັນບໍ່ມີ ໂທລະສັບ ເນາະ ຊິຄຸຍ ໃນໃສ
ເລື່ອງ ນີ້ຕ້ອງ ຖາມ YouTube ຜູ້ມາເປີດໃຈເນາະ <laughs> ເພາະວ່າທາງເພິ່ນບໍ່ມີໂທລະສັບໃຊ້ຫັ້ນນະ.
ถ้าพอเสิร์ชเด้อพอเสิร์ชมาดุ
ຖ້າ ມີນີ້ນະ ຖ້າມີຜູ້ຊິມັກຊິລົມເຈົ້ານີ້ ເຈົ້າຊິເອົາເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າເຈົ້າຊິລົມກ່ອນດຽວນີ້?
ກະລົມໄປກ່ອນ ກະລົມເບິ່ງກ່ອນ.
ດົນບໍ່? ໃຊ້ເວລາ ດົນບໍ່?
ແຕ່ເພິ່ນ ຊິມັກບໍ່ມັກເນາະ ແຕ່ເພິ່ນຊິຮັກ
ເພິ່ນ
ບໍ່
ສ່ຳໃດ
ຮັບໄດ້ເນາະ.
ແບບວ່າເພິ່ນນີ້ຮັບໄດ້ ເຫັນຕົວເຈົ້າແລ້ວຮັບໄດ້ ມັກຈັ່ງຊີ້ ຢາກມາໝັ້ນມາຂໍໂລດຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ.
ເອົ້າ
ເອົາແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ ຂໍແຕ່ເພິ່ນມັກຮັບເຮົາໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ
ແຕ່ວ່າທາງເຈົ້ານີ້ຄືບໍ່ມີບັນຫາຫຍັງແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ไปเมงไลน์นี่
อืม
ໂດຍ ຂໍແຕ່ ວ່າເພິ່ນ
ຄ່າດອງ ແພງບໍ່ຊະ สาวมีนา
ເຮົາບໍ່ມາແລ້ວໂລດນີ້
ອັນນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ເລີຍເນາະ ຖາມແມ່ໃຫຍ່ພຸ້ນລະ.
ແມ່ໃຫຍ່ເທົ່າໃດແມ່ ໃຫຍ່?
ອືມ
ອ້າວ ວ່າຄືບ້ານຄືເມືອງແຫຼະ ສ່ຳບ້ານສ່ຳເມືອງແຫຼະເນາະ
ອືມ ສ່ຳ ບ້ານສ່ຳ ເມືອງ
<laughs> ເອີ
ສ່ຳບ້ານ ສ່ຳເມືອງ
ຢູ່ບ້ານ แม่ใหญ่เท่าใด อยู่บ้านแม่ใหญ่นี่
ຄົນອື່ນແບບຄົນ ອື່ນຫັ້ນນະ
ກະ ດອງນະ
ແມ່ນ
ໂດຍ
ໂອ້ ກໍນີ້ແລ້ວ 30 ລ້ານ ແລະງົວຕົວໜຶ່ງ ຄຳບາດໜຶ່ງ ຕາມນຳບ້ານວ່າ
อ
ແບບ ຄົນ ບ້ານດຽວກັນບໍ່ຕູ
ื ม
ບ້ານ ດຽວກັນນັ້ນວ່າ 30 ລ້ານ ແລ້ວກໍຄຳບາດໜຶ່ງ ງົວສອງໂຕ ໂຕໜຶ່ງເພິ່ນຄາດມ້ຽນ ໂຕໜຶ່ງເພິ່ນກໍໃຫ້ເຖົ້າໃຫ້ແກ່ນະ
ນີ້ ໂອ້
ຮີດຄອງເຮົາ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ໂດຍ
ໃນນັ້ນແຫຼະ
ໂอ
ຕາມບ້ານຕາມເມືອງວ່າ
້
ຖ້າເປັນບ້ານອື່ນເດ້ບັດນີ້
ອືມ
ບ່ອນອື່ນມັນກະຖານະເຮົານີ້ແຫຼະ ເບິ່ງຖານະເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ ຖານະເຈົ້າສ່ຳໃດ ເຮົາກໍເບິ່ງໄປນີ້ແຫຼະ.
ລົດນະ
ເຈົ້າມີສ່ຳໃດສ່ຳໃດ.
ບາງທີ
ກໍນັ້ນມີຜູ້ລ້ຽງຜູ້ເບິ່ງນະ ດຽວນີ້ບໍ່ພໍ
ເນາະ.
ເອົາງ່າຍໆ ຄືພໍແຕ່ມີຜູ້ຮັກແພງເນາະ
ມີຜູ້
ຮັກແພງກຸ້ມເຮົາລະພໍເນາະ.
ພິລຶກດອກ.
ໂດຍ
ໄປຊັ້ນກໍໄດ້ບໍ່ເດ ມື້ໃດເຂົາກໍຫາໃຫ້ເຮົາໃຊ້ຢູ່.
ແມ່ນ ແມ່ນ
ລົດ
ເພາະຄັນວ່າມາຢູ່ນຳເຮົາແລ້ວຈັ່ງໃດ
ເພິ່ນກໍວ່າມີຜູ້ເບິ່ງຜູ້ກຸ້ມຄອບຄົວເຮືອນຊານແຫຼະພໍ.
ໂອ້ ແມ່ນ.
ເອົາສ່ຳບ້ານສ່ຳເມືອງນີ້ກໍພໍແລ້ວ ສ່ຳບ້ານເຮົານີ້ ໄປຊັ້ນຫຼາຍແທ້ ໄປລູກຍັງຊິຫາໃຫ້ເຮົາກິນຢູ່.
ເນາະ.
ແມ່ນຄວາມ
ໂດຍ
ມາຢູ່ນຳເຮົາ ແມ່ນແຫຼະ ຊິຫາໃຫ້ເຮົາຢູ່ເນາະ.
ມາຢູ່ນຳເຮົາກໍເຂົາກໍຫາສູ່ເຮົາກິນ.
ແບບວ່າຖ້າວ່າເພິ່ນມັກເພິ່ນຊິມາແຕ່ງມາຂໍມາຢູ່ພີ້ແມ່ນບໍ່? ຕ້ອງມາຢູ່ນຳແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ແມ່ນນະ ໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ມີຜູ້ມັກຜູ້ຮັກ.
ໄປບໍ່ໄດ້ປະຕູ.
ເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ຕິ ບໍ່ໄດ້ເລືອກໃຜ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ສົມມຸດເພິ່ນຢາກໄດ້ໄປຢູ່ນຳເດ້ ສະຕູ້ເຮັດໄປໄດ້?
ອ້າວ ຢູ່ນຳກັບລູກໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ຖ້າລູກຜູ້ໃຫຍ່ແມ່ນບໍ່?
ລູກໃຫຍ່ພຸ້ນແລ້ວ.
ລູກນີ້ຈັກ
ບໍ່ໄດ້ຫ້າມເຂົາເດ້.
15 16 ປີພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ໃນກໍລະນີແບບວ່າເພິ່ນຮັບດູແລລູກ ເພິ່ນກໍເອົາໄປໄປສັງ ເພິ່ນກໍນຳຫານະ
ລູກແລ້ວນະ ດູແລກໍມັນໃຫຍ່ສາກ່ອນ. ໂອ້ ຍາຍໄປຊິຢູ່ຜູ້ດຽວບໍ່ຊະ?
ເປັນຫ່ວງຫຼານແດ່ເນາະ ຫຼານໄປຫຼານເບິດ ຍາຍ
ຍາຍກໍຢູ່ຜູ້ດຽວກໍບໍ່ມ່ວນແລ້ວ ຕາຍກໍຕາຍຜູ້ດຽວຢູ່ດອກ
ນະ.
ໃຜຊິເບິ່ງ ໃຜຊິຕັກນ້ຳຕັກໃນໃຫ້ກິນ?
ບໍ່ມ່ວນແລ້ວຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ບໍ່ມ່ວນໄດ໋ຢູ່ຜູ້ດຽວນະ. ເຮັດໄດ້ຊະ ນອນ
ຈາກແບບວ່າຄ່ຳ ຕື່ນເຊົ້າມາກໍໄດ້ຫຍອກຫຼານ ຄ່ຳມາກໍຫຍອກຫຼານຊີ້ເນາະ.
ຫຍອກຫຼານແດ່ ມີຜູ້ຢູ່ນຳກໍອົບອຸ່ນໄດ້ ຄອບຄົວເຮືອນຊານເຮົາ. ອັນນີ້ເພິ່ນໄປແລ້ວເພິ່ນເຈັນຈ້ອຍ ຍາຍຢູ່ກັບໃຜບາດ?
ຍັງຢູ່ຜູ້ດຽວເອງຕົວເນາະ.
ໂອ້ຍ ແລ້ວແລ້ວບາດ.
ໂດຍ ໂດຍ
ໂດຍ ຊິເຮັດຊິສ້າງເຮືອນຊານກໍຫັກເທໄປແລ້ວ.
ຍັງເຈັບຍັງໄຂ້ຢູ່ຄູ່ມື້ນີ້ ຄ່ອຍຢູ່ສະບາຍ.
ແຕ່ພໍ່ຕູ້ເສຍກໍຕັ້ງແຕ່ອີນີ້ 3 ປີ ມັນກໍລ້ຽງມາ.
ໂອ້
ເພິ່ນ
ເພິ່ນກໍງໍແງເນາະ ເພິ່ນບໍ່ສະບາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ສະບາຍ. ຄັນວ່າຢູ່ດີນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ທັນດອກ ມື້ນີ້ແລ່ນທົ່ວເບິດ.
<laughs>
ໄອ ໄອ ນ້ຳລູກ ອ່ະ ແມ່ນ້ຳນີ້ ແມ່ນ້ຳ ບໍ່ໄດ້ວັນ
ໄອ ໄອ ໄອອອກອັນນີ້
ວັນນາເອີຍ ບໍ່ໄດ້ໄປວັນນາ ນຳແມ່ເຖົ້າ.
ຢາກໄອ ໄອ
ເປັນຫວັດເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາຫົວຫອມຕິດບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເອົາສະຕິກເກີຫົວຫອມຕິດໃຫ້ຊ້ຳ.
ຕິດກະດຶງຢູ່.
ເພາະຄັນແມ່ນຮູ້ກໍຊິຊື້ມາຈັກແຜ່ນໜຶ່ງຕິດກໍໄຄຢູ່ດອກເນາະ.
ໄປນຳແມ່ເຖົ້າໄດ້ໄປ.
ສະຕິກເກີຫົວຫອມ.
ເອີຍເນາະ
ມາ
ເຫັນໄດ້ຊະເນາະ.
ໄປນຳແມ່ເຖົ້າ.
ໄປຢູ່ບໍ່? ອຸ້ມຮອດນາຢູ່ບໍ່ເນາະ ອຸ້ມ.
ຈັ່ງໃດໃຊ້ທີມງານເຮົາເນາະ.
ໃຫ້ເພິ່ນເອົາລູກເພິ່ນເນາະ ລູກເພິ່ນກໍໄຫ້ເນາະ.
ມີແຕ່ຖາມສະພາບເປັນຈິງຂອງຄອບຄົວນ້ອງມີນາ ໃນປັດຈຸບັນນີ້ກໍຄືລູກນ້ອຍເພິ່ນກໍບໍ່ສະບາຍເດ້.
ໂດຍ.
ງໍແງແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ມັນບໍ່ໄປ ໄປນຳແພນດ້າ.
ງາມແກງຫົວ.
ບໍ່ໄປ.
ເດ້ ດຳມາແລ້ວ ດຳມາແລ້ວ
ດຳປະ.
ນີ້ດຳປະ.
ໂດຍ ວ່າໄດ້ທີມງານເຮົາ.
ໂດຍ ກັນ
ໂຕເນາະ ປິດຄລິບເນາະ.
ໂດຍ.
ມື້ໜ້າ ມື້ໜ້າຊິມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່ເດີ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີແມ່ຕູ້ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ
ເດີ ໝົດທຸກຄົນຫັ້ນແຫຼະ.